สนามตอนเนี้ย เราไปดูข้างหน้าครับ กินเนี่ยสถานีต่อไปหมู่บ้านสปันเป็นแผน
เมื่อกี้ก็ช็อตหนึ่งแล้ว
สวัสดีครับ นี้เราก็ไปต่อครับ ลาแล้วพะเยาเราจะไปไหลต่อไปที่น่านนะครับ อันนี้ถนนเส้นหนึ่งหนึ่งสี่แปดถนนลอยฟ้า
Okay.
โหดูวิวเขา คืนนี้เราจะไปนอนที่อะไรนะ ผา ผาเสมอดาว อยู่ใกล้ๆกัน อยู่บริเวณดอยเสมอดาวแหละอุทยานดอยเสมอดาว เราเราไม่ได้ไปนอนบนอุทยานดอยเสมอดาวนะเราพักอยู่รีสอร์ทแถวๆนั้น วิวก็ดูรีวิวก็วิวสวยอยู่โอ้เราไป ไปเจอกันที่นู่นเลยนะโหดูวิวเดี๋ยวให้ดูวิวก่อนแล้วกันโอ้นี่ไงโอ้โหโคตรสวยในกล้องเห็นหรือเปล่า ดูครับ วิวโคตรสวย วิวมึงได้จริง สวยจัด
ถ่ายวิดีโอ เออรูปนี้ก็ได้ เอาเอาเต้นเต้นเหลือนิ่ง
นิ่งด้วย
เอาเต้นเหลือเลย รูปนี้นะนิ่งก่อนนะได้แคป รูปนี้เขาจะแคปรูปมา ติดป่ะวะ นิ่งนิ่งสามวิอ่ะ
ทางโคตรชันเลย โอ้โห โอ้โหชันที่ผาย <laughs> โอ้โห ตอนนี้ จอดพักอะ หูอื้อไปหมดแล้วขึ้นเขา จอดถ่ายรูป เอาเรื่อง วิวโคตรสวย
สถานีต่อไปหมู่บ้านสปันเป็นแผน
ทางมันสุดยอด วิวแม่งก็สุดยอด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
วู้ ฮู้ เหลืออีกประมาณ ยี่สิบกิโล โอ้ขี่ตั้งนานเพิ่ง ดึงเหลืออีกตั้งยี่สิบโล ตาย หูอื้อชิบหายเลย ทางแม่งโอ้โห ชันแล้วชันอีก โอ้โห ติดแล้วนี่เราเข้ามาถึง หมู่บ้านสปันแล้ว เล่นสัตว์ เมาโค้งเลย เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยสะพานตรงเนี้ย ตรงไอ้กอไอ้กอไผ่มันบังอยู่
เออ
ที่คนนั้นอ่ะบ้านเขาอยู่ตรงไหนวะ ชื่อบ้านอะไร
กูกรุงเทพไง
สองสามสี่ห้า คนละอันว่ะ
เราไปหา ที่ลงก่อน
ไปถามป้าที่ขายหมูปิ้งว่าขอเช่าตรงที่ริมสนามได้ อย่างเงี้ยค่ะ
น่ะพวกพี่อยู่ตรงริมสนามตอนเนี้ย
อืมอืม
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนนะ
นี่
ไป ไปสวนก็สวนสีพี่น้องอีกอ่ะ
มันติดลำธารปะ
ไม่ไม่ติด มันจะอยู่
<laughs>